คุณรู้จักธุรกิจ Startup หรือเปล่าครับ หลายๆคนถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีหลายๆคนเหมือนกันที่ก็ไม่ค่อยคุ้นกับคำนี้เท่าไหร่นะครับ ผมอธิบายให้ย่อๆนะครับก็คือ ธุรกิจ Startup ก็คือธุรกิจเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากศูนย์นะฮะจากศูนย์ก็คือหมายถึงว่าทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับ ด้วยคนไม่กี่คน แล้วก็สามารถทำให้มันเติบโตได้อย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดฮะโอเคแหละนะครับ วันนี้ผมจะมา ไขข้อข้องใจนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำว่าการเริ่มต้นธุรกิจ Startup เนี่ยจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ชุดวิดีโอชุดนี้น่าจะมี 20-30 ตอนแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยมีหลายชุดวิดีโอมากนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการหาเงิน เกี่ยวกับการขายของออนไลน์พวกนี้นะครับ และช่วงสุดสัปดาห์ผมยังมีเป็น vlog นะครับชีวิตส่วนตัวทั้งจีนและไทยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ผมก็ยังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะครับ คุณก็สามารถได้ทั้งสาระในช่วงจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณก็จะได้ความบันเทิงไปด้วย แล้วก็ได้ความรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างนะครับโอเคฮะต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับ ผมอยากจะพูดว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของไก่กับไข่เลยก็ได้นะไก่กับไข่เนี่ยมันจะมีอยู่หลายส่วนเลยนะครับในการทำธุรกิจ ไก่กับไข่ตัวแรก ผมเขียนไก่กับไข่ตัวแรกคืออะไรฮะ ก็คือ ฉันจะ คิดนะฮะ สินค้า หรือ บริการ ฉันจะคิดสินค้าหรือว่าการบริการก่อนเลยว่าฉันอยากจะทำอะไร หรือ นะฮะ ฉันจะดูนะหากลุ่มลูกค้าก่อน หากลุ่มลูกค้าเป้าหมายก่อน แค่นี้ก็คือไก่กับไข่ชุดแรกแล้วนะฮะ บางคนก็บอกหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายก่อนบางคนบอกตอนนี้ฉันมีไอเดีย นะขอเอาคิดผลิตภัณฑ์ออกมาก่อนเลยดีกว่านะครับไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับขึ้นอยู่ที่ว่า ตอนเนี้ย คุณไปเจออะไรก่อนนะครับบางทีคุณอาจจะประมาณว่าเฮ้ยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับเฮ้ยสิ่งนี้น่าจะโอเคสิ่งนี้น่าจะดีคุณก็อาจจะเริ่มต้นที่สินค้าหรือบริการก่อนก็ได้ นะครับหรือบางทีคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ปกติก็คิดอยากจะทำนั่นทำนี่นะฮะแต่สุดท้ายก็ไปเจอปัญหาของกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับเช่นอาจจะเป็นคนกลุ่มวัยทำงานเริ่มต้นนะครับที่แบบว่าเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมหรือว่าเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะ แล้วเขามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณ เห็นนี้ปุ๊บผมก็เลยคิดว่าเอาปัญหาตรงนี้ฉันจะทำอะไรเห็นไหมฮะแล้วแต่ว่าคุณจะคิดมาจากตรงนี้หรือคิดมาจากตรงนี้ไม่ผิดทั้งนั้นนะครับแต่แน่นอนว่าคุณจะเริ่มธุรกิจคุณต้องมีบริเวณนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างสินค้าหรือบริการนั่นเองต่อไปฮะ ไก่กับไข่ชุดที่2ฮะ <laughs> ผมนี่ก็คิดออกนะคำนี้นะฮะแต่ที่จริงมันเป็นไก่กับไข่จริงๆฮะแล้วก็หลายๆท่านก็เถียงกันอยู่ตลอดนะครับไม่ต้องเถียงหรอกนะฮะมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะฮะไก่กับไข่ตัวที่2คืออะไรครับลองทายเอายังไงดีเนี่ยจะทำแล้วฉันจะเอาเงินมาจากไหน เงินทุนนะครับหรือว่าเอ๊ะ ฉันเอาคนมาก่อนได้ไหม เริ่มได้ไหม บางคนบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องหานายทุน เฮ้ยไม่ได้ไปกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนบอกเฮ้ยไม่เอานะสตาร์ทอัพนะอย่างเช่นบิลเกตอย่างเงี้ยสตีฟจ็อบส์ไม่ค่อยใช้ตังค์เลยนะขายรถขายอะไรนิดๆหน่อยๆใช้เงินแค่อาจจะไม่กี่แสนหรือแค่ไม่กี่ล้านนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็เอาคนมาช่วยกันทำงาน สตาร์ทอัพต้องเอาคนหลายๆด้าน มาช่วยกันทำงานแล้วก็เป็นหุ้นส่วนกัน ถูกไหมฮะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกฮะถ้าคุณหาเงินทุนได้ คุณก็เอาเงินทุนมาก่อนสิบางที คุณมีช่องทางหลายอย่างฮะ นะไม่ว่าจะยืมตังคนอื่นหรือว่าพ่อแม่รวยนะหรือว่าญาติพี่น้องรวยหรือเพื่อนรวย ก็ยืมเขาไปขายฝันเนี่ยไปขายไอ้ข้างบนเนี่ย นะฮะไปขายไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับที่คุณไปเจอมาแล้วเนี่ยนะฮะขาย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 มาเขาเห็นโอ้โหว้าว เขาก็ให้เงินคุณมาได้ก็ไม่แน่ นะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเลยคือมืดแปดด้านนะตัวเองก็เงินทุนไม่เยอะนะรอบๆตัวก็หาไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นต้องไปจีบคนนะฮะคนนั้นทำอะไรคนนี้ทำอะไรก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสินค้าหรือบริการของคุณน่ะที่จะทำอ่ะต้องใช้คนประเภทไหนบ้างไงนะฮะบางทีคุณอาจจะทำเองด้วยนะฮะบางที คุณอาจจะเป็นคนที่ออกแบบสินค้าได้ออกแบบซอฟต์แวร์ได้ ออกแบบงานบริการได้นะฮะหรือว่าออกแบบอะไรก็แล้วแต่ได้นะก็แบ่งงานกันไปทำแล้วก็หุ้นส่วนกันที่จริงแล้วมันก็มีง่ายๆแค่นี้เลยนะ ง่ายๆแค่นี้เลยแต่ที่จริงองค์ประกอบไก่กับไข่ทั้งสองชุดเนี่ย เป็นองค์ประกอบที่บอกว่า โอ้ค่อนข้างสำคัญในการเริ่มต้นในตอนแรกนะคือมันเหมือนว่าต้องมีอะไรเข้ามาก่อนนิดนึงนะครับแต่พอแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยองค์ประกอบต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องของ ไก่กับไข่ชุดที่3ฮะไก่กับไข่ชุดที่3คืออะไรครับเดากันได้ไหมฮะ ก็คือเฮ้ย ทำการตลาดก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยหรือว่าขายซะเลยเนี่ย คุณอาจจะเห็นพวกสตาร์ทอัพเกี่ยวกับซอฟต์แวร์หรือว่าเทคโนโลยีแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น Facebook อย่างเงี้ยนะฮะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นเขาจะไม่ขายอะไรเลยนะครับทำการตลาดอยู่เดียวนะก็คือ เพิ่มคนนะเขียนโปรแกรมนะครับให้คนบอกต่อในช่วงยุคที่เขาเริ่มทำใหม่คือเน้นการตลาดการตลาดก็คือเหมือนคล้ายๆประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ในวงกว้างนะครับเขาก็พัฒนาระบบของเขาอัลกอริทึมของเขาให้คนเข้าไปเล่นและติดนะติดใจนะครับแล้วก็บอกต่อแชร์อะไรเงี้ยก็คือเป็นเครื่องมือของเขาถึงทุกวันนี้เราก็ยังแชร์กันอยู่ใช่ไหมครับใน Facebook นะฮะเนี่ยก็คือเขาเน้นการตลาดไม่ขายเลยสักอย่างนะพอมาถึงจุดหนึ่งที่ มีคนเริ่มเข้าไปใช้เป็นหลักล้านหรือว่าหลายล้านเนี่ยเขาก็เริ่มคิดเอาละฉันจะขายอะไร นะสุดท้ายก็ไปขาย โฆษณานั่นเองนะขายโฆษณาให้กับคนทั่วไปไง นะเริ่มแรกก็จากบริษัทใหญ่ก่อนสุดท้ายก็ขยายไปให้กับคนทั่วไปนะครับก็ซื้อกันโฆษณาได้เองด้วยตัวเองเลยถูกไหมฮะวันละ100 บาทก็ซื้อได้อย่างเงี้ย นี่ไงก็คือเขาก็มาขายแล้วตอนที่มีคนเยอะๆแล้วตอนที่เขาขายก็หมายความว่าไง ใครๆก็อยากจะซื้อโฆษณาของเขาอะเพราะว่าโอ้โหคนใน Facebook เต็มไปหมดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาเริ่มจากการตลาดนะครับแต่ปัญหา ของตัวนี้นะรู้ๆกันอยู่ก็คือก็ไม่ขายมันก็ไม่ได้ตังค์นะฮะ <laughs> ไม่ได้ตังค์เสร็จปุ๊บทำอะไร เมื่อทำการตลาดอย่างเดียวเรื่อยๆๆๆๆนะครับมันก็ทำให้ต้องใช้อะไรฮะเงิน มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะเพราะไม่มีรายได้เข้าไง ขยายผู้ใช้ขยายคนเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มเรื่อยๆก็ใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆและหาเงินได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดคุณหาได้ นะฮะหาได้ตลอดก็ไม่มีปัญหาก็ทำสไตล์นี้เลยนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทำออกมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ที่เป็นสตาร์ทอัพโตเร็วเนี่ยนะเกิดสมมติว่ามันไม่ได้โตเร็ว แบบนั้นล่ะ นะยิ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มันยังไงมันไม่ใช่ยุคที่แบบว่า10กว่าปีที่แล้วหรือเกือบ20ปีที่แล้วที่บอกว่าสตาร์ทอัพโตเร็วมากเดี๋ยวนี้คือสตาร์ทอัพนี่โตช้ามาก นะเพราะว่าใครๆก็ทำเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับถ้ามันไม่ใช่สินค้าบริการที่มันโดนจริงๆเนี่ยคือเกิดยากมากเกิดยากมากและจะหาสินค้าบริการที่โดนเนี่ยก็ยากสุดๆแล้วนะเพราะคนทำเยอะแล้ว นะอะไรที่คนทำเยอะมันก็ทำการตลาดยากนะฮะเพราะฉะนั้นทำไง ไม่มีเงินหาเงินไม่ได้ คุณก็ต้องมาเน้นการขายอะฮะ ก็มันจะเป็นแล้วไงไม่งั้นจะอยู่ได้ยังไงอะนะฮะเพราะว่าคนก็มาช่วยกันก็ไม่มีตังค์สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกลับบ้านกันถูกไหม บางคนก็ไปทำธุรกิจของตัวเองใหม่บางคนก็กลับไปเป็นพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะก็ตามนี้เลยนะก็จดไว้นะครับสิ่งที่ผมพูดนะครับเพราะว่าที่ผมเขียนตรงนี้มันเป็นแค่หัวข้อนะครับทีนี้ผมอยากจะแนะนำอันหนึ่งนะครับที่สำคัญมากสำหรับสตาร์ทอัพ นะครับสำหรับสตาร์ทอัพเลยตัวการตลาดเนี่ย ปกติแล้ว มันเสียเงินใช่ไหม คุณทำไปแล้วแบบว่ามันเสียเงินคุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณจะทำนะคุณสามารถ ให้ข้อมูลหรือว่าคอนเทนต์เนี่ย นะฮะข้อมูลหรือว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม ที่ คุณทำสินค้าหรือบริการอยู่ ถูกไหมฮะ คุณทำอะไรล่ะสมมติว่าคุณทำสตาร์ทอัพเกี่ยวกับการทำความสะอาดแล้วกันสมมติที่จริงก็มีแล้วนะในไทยสมมุติแล้วกันนะฮะการทำความสะอาด คุณก็จะไปต้องไปให้คอนเทนต์เกี่ยวกับอุตสาหกรรม ที่เกี่ยวกับทำความสะอาดบางทีอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ เพราะทำความสะอาดปกติมันก็จะทำกับอาคารสถานที่เป็นหลักถูกไหมมันจะเป็นบ้านเล็กบ้านเดี่ยวบ้าน อะไรคอนโดนะครับโรงงานอย่างเงี้ยอะไรก็มันก็อาจจะไปพัวพันอยู่กับอสังหาริมทรัพย์ได้ นะครับคุณทำคอนเทนต์ นะฮะทำคอนเทนต์ฟรีๆ นะฮะอาจจะเอาทีมเดียวกันนี่แหละอาจจะเพิ่มคนมาอีกสักคนเดียวหรือว่ายังไงนะครับเอามาทำปุ๊บคนติดตาม คุณก็สามารถโปรโมท สินค้าหรือบริการของคุณได้แล้ว ถูกไหมฮะโปรโมทได้แล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยฮะ ถ้าคุณจะทำคอนเทนต์มันสามารถทำได้หลายที่ใช่ไหม Facebook ก็ทำได้ใช่ไหมตอนนี้Instagram ก็ทำได้นะครับ TikTok ก็ทำได้ YouTube ก็ทำได้ นะและทำที่ไหนดีที่สุดนะผมอยากบอกเลยว่าถ้าในปัจจุบันนี้นะครับรวมทั้งในอนาคตนี้เลย ทำ YouTube ดีที่สุดทำไม YouTube ถึงดีที่สุดครับ Facebook ปิดกั้นไง นะคุณโพสต์ไปไม่ใช่บอกว่าใครจะเห็นนะครับนอกจากโพสต์นั้นคนว้าวเยอะๆนะครับคนก็จะแชร์คนก็จะเห็นเยอะแต่มันเป็นไปได้ไหมที่คุณจะทำโพสต์ทุกโพสต์ออกมาแล้วคนแชร์ให้คุณเต็มไปหมดเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณทำอยู่คุณจะรู้นะครับผมเองก็ทำอยู่คิดแทบตายไม่ได้บอกว่ามันจะโดนนะครับเพราะฉะนั้นเสียเวลามากแล้ว TikTok ล่ะแล้ว TikTok ก็เหมือนกันฮะคลิปนะฮะบางคลิปเนี่ยมันโดนก็โดนไม่โดนก็คือไม่โดนนะ ทำไปแทบตายทำไปเป็นร้อยคลิปโดนไปคลิปเดียวเนี่ยนะครับหรือทำเป็นตั้ง500-600คลิปโดนไปคลิปเดียว นะบางคนอาจจะฟุกหน่อย100คลิปโดนไป2คลิปแต่ทำต่ออีก100คลิปไม่โดนสักคลิปอย่างเงี้ย นึกภาพไหม <laughs> นึกภาพออกไหมฮะคือมันไม่แน่นอนแล้วทำไม YouTube ผมถึงบอกว่าดีที่สุดเพราะ YouTube ฮะ คนสามารถค้นหาจาก keyword ได้นะเหมือนคลิปของผมนะครับคนติดตามช่องของผมคนดูคลิปของผม เกือบ 50% มาจากการค้นหาทั้งทาง Google และก็ทาง YouTube คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็น่าจะพอรู้นะคือที่จริงมันก็เป็น SEO อย่างหนึ่งนะครับ SEO YouTube นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ SEO ปกติฮะ มันจะมีเคล็ดลับในการทำ SEO บน YouTube และ Google ด้วยที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ นะครับผมบอกเรื่องนี้ นะครับไว้ในคอร์สของผมนะครับแต่คุณจะลงคอร์สหรือไม่ลงคอร์สเนี่ยคุณสามารถตัดสินใจได้จากการดูอบรมฟรีของผมก่อนนะครับอบรมฟรีของผมชื่อว่า การทำนะฮะการทำ YouTube เนี่ย ผมเขียนไว้ทีนะ YouTube ให้ ได้ยอดขาย 10 เท่า แบบ passive income ฮะทำไมมันถึง 10 เท่า แล้วไปเกี่ยวอะไรกับ startup เกี่ยวเลยฮะเพราะว่าคุณทำ YouTube เหมือนผมเนี่ยผมทำมาหลายๆปีเนี่ยผมเริ่มต้นจากศูนย์นะฮะ ผมไม่ได้ลงทุนเลยนะครับจนตอนนี้ผมก็มีคนติดตามเยอะมากแล้วผมว่าเยอะมากๆแล้วนะสำหรับผมเนี่ยนะเพราะว่า คลิปในช่องผมมันค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับอาจจะมี ช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะที่เป็นชีวิตส่วนตัวนะครับแต่ว่าเรื่องแบบนี้แล้วคนตามมากขนาดนี้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับผมถ่ายทอดไว้ทั้งหมดนะครับคุณลองไปดูนะครับเพิ่มยอดขาย10เท่าแบบ Passive Income ก็เหมือนกันถ้าคุณทำ YouTube นะถ้าคุณเป็น Startup แล้วคุณทำ YouTube คนเข้ามาดูเรื่อยๆคลิปของคุณอ่ะแล้วในนั้นคุณแทรกเรื่องเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการที่เป็น Startup ที่คุณทำ โอ้โหมันเหมือนการได้โปรโมทฟรีๆประหยัดเงินทุนมากๆนะประหยัดเงินทุนมากๆคุณรู้ไหมถึงแม้ว่าคุณไปเอาเงินทุนคนอื่นมาเขาก็ต้องดูว่าคุณเอาไปทำอะไร นะครับเขาได้รับผลตอบแทนที่ดีหรือไม่ไม่ใช่เอาไปได้เงินมาก็เอาไปทิ้งไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะเขาก็จะไม่ให้คุณเพิ่มนะฮะแล้วก็คนอื่นๆจะเข้ามาก็ไม่อยากจะเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้เงินเป็นใช้เงินน้อยแล้วได้ผลลัพธ์มากเนี่ย ใครๆก็อย่าเอาเงินเข้ามาลงทุนให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นไปดูตรงนี้ครับ Line แอด นะฮะวอขีดนะแดดนะฮะแดดกลาง YouTube ฮะวอนี่ย่อมาจาก Marketing นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่ง Line @war-youtube นะครับเข้าไปแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ไปอบรมในนั้นนะครับแล้วผมก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับคอร์สของผมนี่แหละนะคุณก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าโอเคไม่โอเคแต่ผมแนะนำเลยว่าถ้ายิ่งคุณเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าธุรกิจที่เริ่มต้นใหม่โอ้โห YouTube นี่สุดยอดสุดๆนะครับคลิปของผม3ปีที่แล้วทุกวันนี้คนยังดูอยู่ นะวันหนึ่งเป็นหลายๆพันวิวนะครับแค่คลิปคลิปเดียวนะคลิปอื่นๆก็คลิปใครคลิปมันนะฮะ ทำครั้งเดียวนะ เสียเวลาแค่ไม่กี่นาที คลิปเดียว คนดูเป็นล้านก็ยังมีโอเคน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับการเริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังอยากเริ่มต้นธุรกิจด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ